ยังเกี่ยวเนื่องกับพระแล้วก็วัดนะคะคุณผู้ชมแม่ของพระสงฆ์รูปหนึ่งในจังหวัดสงขลาค่ะไปร้องเรียนผ่านทางสื่อมวลชนโดยบอกว่าพระลูกชายเนี่ยถูกเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในตัวเมืองหาดใหญ่ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสหลังจากไม่พอใจที่ขอย้ายไปจำวัดที่วัดอื่นค่ะ นี่เป็นคลิปวิดีโอที่แม่ของพระลูกวัดแห่งหนึ่งในเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานำไปร้องเรียนผ่านทางสื่อมวลชนโดยบอกว่าพระลูกชายอายุ ยี่สิบสาม ปีจำพรรษาที่วัดดังกล่าวเป็นพรรษาที่สองถูกเจ้าอาวาสวัดซึ่งมีสมณศักดิ์ถึงชั้นพระครูทำร้ายร่างกายในกุฏิเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาในวันที่ สี่ พฤษภาคมนะคะ หลังเกิดเหตุเข้าแจ้งความที่สภ.หาดใหญ่พนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ก็สอบปากคำพร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาแก่เจ้าอาวาสข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสแล้วก็สรุปสำนวนส่งอัยการสั่งฟ้องแล้วซึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ศาลนัดคุ้มครองสิทธิ์ แม่ของพระลูกวัดรูปดังกล่าวก็เล่าแบบนี้นะคะบอกว่าพระลูกชายเนี่ยจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งได้พรรษาที่สองเจ้าอาวาสก็เป็นญาติกันนะคะแต่ว่าระยะหลังทราบข่าวมาว่ามีลูกศิษย์ของเจ้าอาวาสที่บวชพระได้ไม่นานแล้วก็ลาสิกขาไปแต่ว่ายังมาคอยดูแลรับใช้เจ้าอาวาสอยู่ในกุฏิมีพฤติกรรมมั่วสุมส่วนสาเหตุที่เพิ่งออกมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนเนื่องจากเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
เป็นญาติอะค่ะ
ครับ อืม แล้วกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือยังไงบ้างครับ
กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ เพราะว่าการกระทำนี้ มัน บ่งบอกได้ว่าการกระทำนี้ไม่ใช่การกระทำที่ว่าพระเขาก็จะทำกันนะคะ เพราะว่า อาจารย์บวชมานานแล้วค่ะ
แม่พระผู้เสียหายย้ำนะคะว่ากรณีนี้ไม่สามารถยอมความกันได้ค่ะเนื่องจากพระลูกชายได้รับบาดเจ็บสาหัสศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนฟันซี่ล่างหักสองซี่และจนถึงขณะนี้ก็ยังเข้าออกห้อง ไอ ซี ยู มากกว่าสามครั้งแล้วก็มีอาการหวาดผวาตกใจไม่อยากที่จะพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นจึงอยากให้เจ้าอาวาสวัดนี้ถูกลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดไม่อยากให้รอลงอาญาเนื่องจากสิ่งที่ทำลงไปไม่ใช่วิสัยของคนที่เป็นพระชั้นผู้ใหญ่ที่จะกระทำได้ค่ะ